กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อย มื้อนี้ ไก่เพิ่นเนาะ กุ๊ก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  มันบ่มีอาหารมันบ่มาแล้ว อืมเป็ดน้อยเพิ่นลายเลยพี่น้อง เป็ดน้อยเพิ่นมีแม่มันนำ หลัง หลังบ้านเพิ่นก็ มีหนองสระเนาะพี่น้อง หลังก็มีหนองสระ พายเรืออยู่พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้อง น้ำก็ใสงามอยู่เลยเนาะ น้ำอาบเพิ่นนี้ บ่เห็นน้ำสร้างเนาะ หรือเอามาจาก หนองน้ำนี่บ่จักพี่น้อง หอยก็น่าจะมี นี่หอย หอยเชอรี่จ้ะพี่น้อง แนมเห็นแต่กาบใหญ่เนาะ แดดกำลังสิขึ้นจะเป็นหนองน้ำอาบเนาะ เฮ็ดจักล็อกก็น่าจะเลิกเติบ ด้านหลังบ้านเพิ่นเด้อพี่น้อง มีต้นไม้ลำไย จักกกหยังแหน่พี่น้อง น่าจะบ่แม่นหมากลำไยเนาะ ธรรมชาติดีอยู่เดะ ก็บ่ได้ตื้นปานใดบ่ได้เลิกปานใดเนาะพี่น้อง แรกๆอยู่กลางก็น่าสิเลิกอยู่เนาะ บรรยากาศยามเช้าก็ยังมืดอยู่ ตอนนี้ก็เป็นห้าโมง ห้าโมงสี่ครึ่งเนาะพี่น้อง <coughs> อันนี้คือเป็นเรือนครัวเพิ่นเนาะ มืดเลยพี่น้อง เพิ่น นึ่งข้าวอยู่เนาะ น่าจะนอนคืนหนึ่งกันนะ สิกลับแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้อง เป็นห้องน้ำเพิ่นนะ ตอนนี้เราก็เตรียมโตสีเมื่อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ยังบ่ทันได้กลับเนาะ ประมาณเก้าโมงพุ่นแหละเขารอหน่อไม้ จะไปหาหน่อไม้มาให้เห็นปะ จักหน่อไม้ไปสั่งแหละพี่น้อง
เก้าโมง ขำอีกแล้ว
ถ้าว่าสิได้เมื่อแต่เช้าแต่ว่าต้องเขารอหน่อไม้พี่น้อง เพราะว่าเขากระเทินมาครั้งเดียวเลยเนาะเพิ่นก็เลยถ่าเอา ของต้น พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเด็กน้อยงมหอยเชอรี่พี่น้อง อืม ไปหาเลาะเก็บหอยเนาะพี่น้องเด็กน้อยกันนะ ผู้ เป็ดกาบก็ไปลอยน้ำลิ้นอยู่พี่น้อง เราก็กินข้าวเช้าแล้วเลยเนาะพี่น้อง เราก็รอ เพิ่นไปหาหน่อไม้มาเลยเนาะจะสิได้กลับตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้กลับพ่อแม่พี่น้อง ถ่าหลายชั่วโมงเลยเนาะตั้งแต่เช้าผู้ถ่าพ่อแม่พี่น้อง ใช่แหละ เพิ่นเก็บตามริมหนองสิเนาะ แถวนั้นก็สิเป็นเสียงเพิ่นตัดหญ้า
สบายดีพี่น้อง
เป็นจังไดความรู้สึกนอนเมื่อคืนนี่
ก็นอนสบายดี ข้าแต่เงียบผ้าห่ม
ฮ้อนเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ฮ้อนยุงก็หลาย ตอนนี้เรารอ รอยังตอนนี้ถ่ายัง
ร่อนหน่อไม้
ถ่าหน่อไม้สิเมื่อเนาะ
เพื่อเพื่อเพื่อไปฮอดบ้าน
แถวน้องก็สิเป็นผือพ่อแม่พี่น้อง อยู่ภาพนี้งามได้แพรว มุมนี้งามเลยแพรวเจ้า มันมันสะท้อนอะไรนาง
เอาคือ
งามได้
มันรู้สึกคือมันเลิกๆว่าตอนน่ะ มันเบิ่งมันนี่มันคือตื่นแล้ว
ก็เจ้างมหอยเชอรี่ปุ๊ มึงเนี่ยเด็กน้อยไปงมผู้แพ้ว งมผู้ เขาว่าตื้นบ่ตื้นบ่เลิกเขาว่า ในบ้านเขาบัดเอาตามห้องน้ำไหลเนาะอันนี้มันไปงมแถวอันริมหนองเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันบ่คือกันเนาะ หอยเชอรี่ก็มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยพี่น้อง แล้วต่อก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งเฮือนซานเพิ่นเนาะ รีวิวเฮือนเพิ่นก่อนพี่น้อง ก่อนสิกลับบ้านเนาะ เป็ดไก่ ถ้ากับบ่ได้อันเช้าบ่ได้เลยพี่น้องสายเลยดอก แปดเก้าโมงสิบโมงเลยได้นี่ ต้นมังหุงเพิ่นก็มีสองกก บ่รกบ่ได้เนาะพี่น้อง เป็ดไก่เพิ่น นี่แหละเฮือนเพิ่นก็ได้ เฮือนเพิ่นก็หลังใหญ่อยู่พี่น้อง มันก็ค่อนข้างจะแดดแห้งเนาะ ภาพบรรยากาศข้างในเฮือนเพิ่นนอนนี่ เฮือนเพิ่นก็ยัง บ่ได้ทาสีแต่ก็ยังบ่ได้ติดกระเบื้อง ก็ นี่เป็นลูกชายเพิ่นนอนนอนเล่นอยู่ โอเคพ่อแม่พี่น้อง